ไม่ปล่อยไว้ให้เรื่องยืดเยื้อนะคะ เมื่อวานนี้คุณหมูหวานสุทธินารีศรีภมร พริตตี้สาวขึ้นโรงพักพร้อมกับทนายคนดังค่ะ หลังถูกอ้างอิงว่าเธอเป็นโลกใบที่หนึ่งนะคะ อดีตภรรยาของคุณเควัฒนา ในชื่อสมมุติว่าตาลนั่นเอง ก็เอี่ยวกับคดีรักคนดัง โดยที่เจ้าตัวยืนยันหนักแน่นว่าไม่รู้จักกับคนรักของนักแสดงสาวคุณจักจั่นมาก่อนนะคะ พอพริตตี้สาวปรึกษาทนายรณรงค์เสร็จปุ๊บ ก็มาแจ้งข้อหาความผิดพรบคอมพิวเตอร์ค่ะ ก็คือการนำข้อความอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ โดยทำให้เกิดความเสียหายนะคะ ซึ่งเบื้องต้นแจ้งข้อหากับสื่อบันเทิงรายหนึ่งก่อนค่ะ ต้องอธิบายคุณผู้ชมก่อนนะคะ ว่าในเคสนี้ก็คือมีการนำภาพของคุณหมูหวานไปส่งต่อในกลุ่มไลน์นักข่าวบันเทิงค่ะ แล้วก็มีสื่อเจ้าหนึ่งเนี่ยนำข้อมูลมาส่งต่อสู่สาธารณะนะคะซึ่งไม่ว่าคนส่งข้อมูลเนี่ยจะตั้งใจหรือเปล่านะคะ แต่เธอบอกว่านี่เป็นการละเมิดและทำให้เธอเสื่อมเสียค่ะ แล้วก็หลังจากนี้ทางเจ้าหน้าที่จะดำเนินการเรียกสื่อรายดังกล่าวเนี่ยมาสอบสวนต่อไปด้วยนะคะ และหากมีการซักทอดไปถึงต้นต่อก็จะดำเนินการทางกฎหมายต่อไปอย่างแน่นอน เพราะว่าคุณหมูหวานบอกว่าอยากให้เป็นคดีตัวอย่างของสังคมด้วยค่ะ
จริงตอนแรกก็ตกใจอยู่แล้วค่ะ แล้วมันตกใจมากขึ้นอีกหลังจากที่เขาออกมาขอโทษแล้วมันไม่มีหนูอะค่ะ
อืม
เลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเหมือนรู้สึกเราออกมาเพื่อปกป้องสิทธิของตัวเราแล้วก็ความเท่าเทียมของความเป็นมนุษย์ด้วยค่ะ คือหนูรู้สึกว่าเอ๊ะพอเราไม่ได้อยู่ในแสงไฟเนี่ย
อือฮึ
เขาก็ ลอยแพเราเลยเหรอจริงๆชื่อก็ไม่เหมือนค่ะ แต่ว่าอย่างที่ว่าค่ะอาจจะ search อาจจะใช้ keyword ง่ายๆในการ search ในอินเทอร์เน็ตแล้วมันก็เลยขึ้นรูปหนูมาจริงกับหนูก็เหมือนเป็นเอฟเฟกต์มากกว่า เพราะว่าหลังจากที่โดนเนี่ยก็ต้องมาวุ่นวายอย่างอย่างตอนนี้ค่ะวุ่นวายอยู่ทำให้หนูก็ไปทำงานไม่ได้ หรือว่าเมื่อวานไปถ่ายงานเนี่ยก็แบบรู้สึกว่าเออจำสคริปต์ไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ดำเนินคดีกับสื่อมวลชนอาจจะอย่างน้อยหนึ่งรายที่รับข้อมูลไปแล้วไปเปิดเผย แล้วก็ต้นตอที่เอาภาพของน้องเขาไปอ้างว่าเป็น คุณตาล ที่เป็นแฟนของคนอื่นแล้วมันไม่ใช่อันนี้เขาเสียหายถ้าเป็นถ้าเป็นสื่อมวลชนด้วยกันอ่ะก็คุยกันได้แต่ไอคนที่ส่งให้สื่อต้องรับผิดชอบผมว่าไม่ควรต้องต้องเจรจา
เจ้าตัวก็บอกว่าได้มีการพูดคุยกับสื่อบันเทิงเจ้าดังกล่าวแล้วนะคะ แต่ว่าจะไกล่เกลี่ยหรือเปล่าคงต้องตัดสินใจอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบต่อตัวเองพอสมควรเลยค่ะ ทั้งเรื่องจิตใจแล้วก็การทำงานอย่างที่เธอให้สัมภาษณ์ไปนะคะ ซึ่งต้องยอมรับว่าที่เรื่องนี้ถูกจุดประเด็นแรงขึ้น เพราะว่าข้อมูลถูกส่งต่อมายังสาธารณชนค่ะยิ่งมีคนดังร่วมนำเสนอก็อาจสร้างความน่าเชื่อถือคือคนฟังฟังแล้วเชื่อว่างั้นเถอะนะคะ ซึ่งในเคสนี้คุณบุ๋มปนัดดาในฐานะพิธีกรเล่าข่าว ก็คือแม้จะออกมาขอโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จริง แต่ก็ทำให้เห็นว่าบทบาทคนดังที่นั่งแท่นพิธีกรเหล่าลึกคลุกวงในแบบนี้ก็เป็นดาบสองคมได้เหมือนกัน หากข้อมูลที่มาเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะนะคะ ไปฟังความเห็นของดาราคนดังกันดูค่ะ
ถึงจะเป็นดารามาเป็นพิธีกรมาเป็นดาราอะไรก็แล้วแต่ผมว่ามันไม่ใช่ มันต้องอยู่ที่จรรยาบรรณของคนที่นำเสนอข่าวไป ที่นำเสนอข่าวไปอย่างเงี้ยบางทีมันก็มีแค่ความจริงแค่ห้าสิบอีกห้าสิบก็ใส่ไข่กันไปบางทีพูดอย่างเงี้ยไปบิดเบือนไปอย่างอื่น อย่างผมน่ะโดนมาแล้ว เพราะฉะนั้น ผมเลยนึกว่าบางครั้ง ทำไมไม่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 นำเสนอข่าวอย่างไม่ถูกต้อง
มีทั้งอวยให้ และก็ มีทั้งแบบ แหย่เข้าไปบ้าง ในความที่สัมผัสกันในกลุ่มพิธีกรดาราเรื่องต่างๆเนี่ย โอเคครับ อาจจะมีความเชื่อถือกันได้บ้างนะครับ แต่ว่าจะให้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คงจะ ยั้งยั้งใจไว้บ้างนะฮะ
นี่แหละค่ะก็เป็นมุมมองของคนดังนะคะ เวลาเราฟังเนอะนะคะ ก่อนหน้านี้ที่นักแสดงสาวจักจั่นบอกว่าจะดำเนินคดีกับคนที่ให้ข่าวเท็จ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวว่าจะดำเนินการใดๆยังเงียบอยู่นะคะ คงต้องติดตามต่อไปว่านักแสดงสาวเนี่ยจะจัดการกับเรื่องที่เกิดขึ้นยังไงต่อไปค่ะ